เย้
เย้ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมารับชม mini pilot ใจ
เรื่อง
ซ่อนรักจาก
ของช่องอะไรคะพี่แก้ม
ช่อง3จ้ะ
อ๋อช่องสามปกติช่องสามไม่เคยทำซีรีส์หญิงๆเลยนะ
เอ
อันนี้เป็นเรื่องแรกเลย
อใช่ พี่เห็นน้องใน TikTok
อ๋อน้องน้องนักแสดงใช่ไหม
ใช
น้องโอเค
่ แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมสองคนนี้แบบเคมีดีเวอร์ดีมากใครที่เป็นแฟนคลับของน้องนะคะ
อ่า
สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์กันได้แล้วก็ใครที่รอเรื่องนี้กันอยู่นะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยและที่สำคัญค่ะอ้อเราก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel ของเราด้วยนะคะ
ค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วค่ะอ้อนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เป็น mini pilot โอ้โห
อืม เปิดมาก็เข้าอ่างเลยพี่แก้ม
เป็นไงล่ะ อุ้ยแบบ เวลาเห็นไหมดูเคมีดิเห็นไหมพี่บอกแล้ว
อ่า
อุ้ยน่ารัก โอ้
โอ้
อ้ายอ้อนมีแบบว่า
พี่แก้ม กรีดการ์ดอะไรเนี่ย
<laughs> มีแบบอยู่คู่ทุกที่เลยอ่ะแล้วแบบ ปื้อล่ะ
อืม
น่ารักมากเลยอ่ะ
เคมีดีเคมีดี
เห็นไหมพี่บอกแล้ว โว้ มีทั้งอ่างบ่อยมากเลยอ่ะ
แล้วพี่แก้มเหมือนจะชอบแต่ในอ่างนะ
<laughs> เห็นไหมอ้อน พี่บอกแล้ว ว้าว Coming soon
อ่า
ช่อง3ค่ะ ไม่น่าเชื่อค่ะคือดูจากตอนที่เปิดมาเลยเมื่อกี้อยู่ในอ่างเลยอะแล้วแบบบรรยากาศมุดภาพอะไรคือดีมาก
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่ mood and tone ดี
ใช่
เขาเรียกอะไร cast นักแสดงมาดีเคมีดูเข้ากัน
ดีใช่ไหม เห็นไหมคะป้ายยาอ้อนไปเรียบร้อยค่ะทุกคน <laughs> จากที่ดู mini pilot เนาะ
อือฮึ
สองคนแบบว่าอยู่กันเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะพี่เห็นเคมีบางอย่างที่มันรู้สึกว่าแบบ เขามีความหวาน
มามีความหวานนะฮะ
มีความแบบว่าอารมณ์แบบเข้ากันได้อยู่ด้วยกันได้ไปด้วยกันได้
อ่าฮะ อืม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 
ดูตะมุตะมิอ้อนรู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
ใน feel อารมณ์
ถ้าดูในภาพใช้ภาพมันจะภาพมันสวยดีแล้วก็รู้สึกว่าเคมีนักแสดงมันเข้ากัน แต่ว่าอันเนี้ยไม่เคยอ่านนิยายก็เลยไม่รู้ว่ามันตรงตาม
อ่า
character ของในนิยายไหมถ้าใครรู้ลองคอมเมน
ใช
ต์บอกเราหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับใจซ่อนรักเลยเราไม่เคยอ่านไม่เคยดูกันเลย
่ใช่ พี่อยากเห็นแค่นักแสดงพี่ก็อยากรู้แล้วว่าอยู่ช่องไหนตอนแรกอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ติดตามของหญิงๆกันเยอะ
อ่า ยิงยิงอ่าใช่ใช่
แล้วก็เริ่มออกมาทยอยออกมาเยอะใช่ไหมคะทุกคนเสร็จแล้วพอเห็นคู่นี้คือ พี่รู้สึกแบบแปลกตาไปเลยอะแบบว่าเฮ้ยว้าว
อือฮึนะฮะใช่
พี่ในส่วนมุมของพี่อะพี่รู้สึกว่านักแสดงคือว้าวเลย
อืม
ทุกคนคิดยังไงบ้างดูสิคะซีนแต่ละซีนแต่ละซีนคือแบบว่ามีความแบบมีความรักที่อบอวลอบอุ่น เราอยากที่จะเข้าไปแทรกกลางระหว่างนั้น
ไม่ได้พี่แก้มไม่ได้เราจะไปแทรกกลางเขาไม่ได้
เออนี่เริ่มแบบติดจริงๆเลยนะเพราะว่าชอบจริงๆเลยคู่นี้มีโอกาสเขามีอะไรไหมช่องสามเวลาเรา react เวลาเราที่จะแบบว่าส่งตรวจอะไรเงี้ยคือหรือผ่านได้เลยของช่องสาม
ไม่ อ๋อ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องมีกฎอะไรในการอันนี้ของช่องสามไหมเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ตัวมินิ
อืม ใช่ค่ะ
ตัว pilot เต็มก็ยังไม่ออกมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าอ้อน
อ่ะมายังไงพี่แก้ม
เรามาเดาเนื้อเรื่องกันดีกว่าว่าเป็นประมาณไหน
ประมาณไหน
เอาเดี๋ยวพี่คิดของพี่ไว้ก่อนของอ้อนอ้อนคิดไปเลย
อืม ยากจังเลย1 นาทีมันเห็นแต่ มวลความรักอบอวลไปหมดตอนนี้
ความรักอบอวล
ใช่มัน เห็นได้แบบ อยู่ในมูดที่แบบอยู่ด้วยกันสองคนความรักอะไรอย่างนี้แต่ก็
เออใช่ใช่
ไม่รู้จะเดาไปทางไหนว่าเนื้อเรื่องจะไปแบบมีเศร้ามีดราม่าไหม
เออ
เพราะตอนนี้เห็นแต่ความรักไปเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องถ้าให้พี่เดาพี่คิดว่าเป็นความรักแบบ feel good อ่ะ
feel good เลย
เออสำหรับพี่นะเพราะว่าพี่เห็นแต่มุมดีๆ
อ่าฮะอ่า มุมดี
แต่เอาจริงๆนะทุกเรื่องอะค่ะทุกคนเกือบทุกเรื่องที่เราดูอะมันจะมีแต่ความรักหรือว่า feel good อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้
ๆอืมอาจจะมี
ขอเดาอีกนิดแล้วกัน
อ่ะมีอุปสรรคอะไรพี่แอมว่ามีอุปสรรคอะไร
พี่ว่ามีอุปสรรคด้วยคือมัน feel good แหละเพราะว่าทุกเคมีมันเข้ากันได้อยู่ด้วยกันได้ที่เราเห็นนะตอนนี้เนาะมันรู้สึกดีแต่พี่ว่ามันต้องมีอะไรที่มีอุปสรรคการฝ่าฟันหรือว่ามีดราม่าถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องหรือว่าใครอยากที่จะมา คอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบอกกล่าวกันได้ ถ้ามีโอกาสเราก็คงจะได้ react กันเนาะ
ดีแอคกันใช่ค่ะ
อ้อนน่ะฝากอะไรแฟนคลับหน่อย
ฝากอะไรเป็นครับคืออะไร
ฝากหน่อยค่ะมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยพูดคุยคอมเมนต์
อ๋อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุขของเราค่ะ
มาป้ายยากันค่ะทุกคนโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันค่ะหวังว่าเราจะได้ react ค่ะบ๊ายบาย